สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้พบกันนะครับในคลิปที่ 2 ของวันนี้ก็จะเป็นแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับ หวยลาวสตาร์นะครับ หวยลาวสตาร์ผมให้ 5 กับ 1 เนาะผลที่ออก 94097 นะครับ ของเราไม่มานะครับพี่ๆให้ 19เนาะเข้ามา 97 นะครับ อันนี้หลุดไป VIP นะครับให้ 0 กับ 6 ผลที่ออก 9 3 2 กับ 68 เนาะก็เน้น 69 นะครับก็มา 6 68 ใครรูดที่ 6 ก็ไปที่ 68 มาสายรูดนะครับผม ส่วนอีกสูตรอีกแนวทางที่ผมแนะนำว่าท่านใดชื่นชอบสายวิ่งสายรูดนะครับให้ดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างเมื่อวานนี้ไม่มานะครับ ต้องขออภัยด้วยเนาะมาแค่สายรูดในรอบเดียวนะครับ ส่วนในวันที่ 27 เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก็อาจจะมีเสียงไอบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเช้าๆเนาะก็จะประมาณนี้ หวยลาวสตาร์นะครับ ผมให้ไปที่เลข 9 กับเลข 5 นะครับ สายรูดนะครับ ให้ไปที่เลข 5 50 54 57 90 94 95 3 ตัว 954 นะครับ นะครับ หวยลาวสตาร์นะครับ ส่วนในรอบ VIP นะครับพี่ๆในรอบ VIP ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข 7 12 16 18 72 76 78 นะครับ 3 ตัวนะครับผมให้ไปที่ 176 นะครับผม หวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP เนาะก็จะประมาณนี้นะครับท่านใดชื่นชอบสายวิ่งสายรูดหรือว่าสายเจาะเนาะก็ขอให้ปังๆนะครับ แล้วก็อีกแนวทางนะครับท่านใดที่ชื่นชอบลาวสตาร์ VIP นะครับสายวิ่งสายรูดเนาะให้สังเกตดูผลลาวสตาร์2ตัวบนล่างนะครับแล้วเลือกตัวเด่นตัวใดตัวหนึ่งไปวิ่งรูดในรอบ VIP เนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับทุกๆแนวทางที่แอดวางให้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ